皆さんこんにちはวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเสียงธรรมชาติกันค่ะ เป็นเสียงร้องของสัตว์นะคะ มาเริ่มที่หมาก่อนเลยค่ะ หมาในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกว่า อินุ อินุ แปลว่าหมาหรือสุนัขนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าวังจัง วังจัง วันไม่ใช่วันจันทร์นะคะ วังจัง ที่เขาเรียกแบบนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาเรียกจากเสียงร้องของหมา เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะได้ยินเสียงหมาร้องว่าวังวัง วังวังนะคะ อย่างคนไทยเนี่ยเขาก็จะอย่างคนไทยเราเนี่ยจะได้ยินเสียงหมาร้องเป็นโฮ่งๆหมาเห่าโฮ่งๆส่วนญี่ปุ่นหมาเห่าวังวังนะคะ ถ้าสไตล์การเห่าวังวังเหรอ วัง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 ก็ออกวังวังเหมือนกันเนาะวังวังวัง <laughs> ทีนี้ถ้าอยากจะเอาอีวังวังเนี่ยไปไว้ในประโยคนะคะ จะเอาไปไว้ตรงไหนง่ายนิดเดียวค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ 犬がワンワンと鳴いていますอีกรอบนะคะ 犬がワンワンと鳴いていますสังเกตคันจิคำว่าไนเตอิมัสคำนี้นะคะ คันจิตัวนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าร้องไห้นะคะนักขู่ไม่ได้แปลว่าร้องไห้นะคะ แปลว่าเสียงร้องของสัตว์ค่ะ คันจิจะไม่เหมือนกันนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ一番好きなペットは犬ですอีกรอบนะคะ一番好きなペットは犬ですแปลว่าสัตว์เลี้ยงที่ฉันชอบที่สุดก็คือหมานั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย